สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งาน Microsoft Teams ที่อยู่ในชุดโปรแกรม Microsoft Office สามหกห้า นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ โปรแกรม Microsoft Teams นั้นนะครับ สามารถใช้งานผ่านเครื่องมือนะครับ device ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ การใช้งานบนโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ เราจะต้องทำการติดตั้งและดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งและดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือจะเป็น Microsoft Edge นะครับ เพียงพิมพ์ที่เข้าไปนะครับ และพิมพ์ ดับเบิลยู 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 นะครับ office dot com นะฮะ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ รหัสผ่านเข้าไปนะฮะ โดยการคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ และก็ล็อกอินเข้าไปครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะเห็นแอปพลิเคชันทั้งหมดของ Office สามหกห้า นะครับ ให้เลือกเข้าไปที่ Microsoft Teams นะครับ คลิกเข้าไปที่ Microsoft Teams ครับ หลังจากนั้นรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ Microsoft Teams จะถามว่า จะทำการรับแอปสำหรับ Windows หรือใช้แอปสำหรับเว็บแทนนะครับ เราสามารถกดคลิกที่รับแอปสำหรับ Windows นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ลงมาที่ตัว Windows เพื่อติดตั้งนะครับ ในการใช้งานครั้งต่อไปก็จะสะดวกมากขึ้นครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้กดแสดงในโฟลเดอร์นะครับ หรือเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รอการดาวน์โหลดสักครู่ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการติดตั้งโดยการ install Microsoft Teams รอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อทำการติดตั้งแล้วนะครับ โปรแกรม Microsoft Teams จะถามถึงชื่อ User และรหัสของผู้เข้าใช้ครับ เราก็ใส่ User ของเราลงไป เมื่อใส่ User และรหัสผ่านแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการโหลด Microsoft Teams และติดตั้งลงในเครื่องครับ และนี่ก็คือหน้าต่างของตัวโปรแกรม Microsoft Teams ครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ให้ดูที่ Activity นะครับ หรือกระดิ่งที่เราเห็นในสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เมื่อกด Activity แล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับในส่วนต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ assign งานหรือการประชุม หรือการสร้างโฟลเดอร์อะไรต่างๆ นานานะครับ ฟีดของ Activity ตัวนี้นะครับ จะทำการแจ้งเตือนครับ ว่ามีการเคลื่อนไหวหรือมีกิจกรรมอะไรในทีมที่เราเป็นสมาชิกอยู่ครับ อย่างเช่น อาจารย์นุสลาทำการสร้างกลุ่มนะครับ ที่ชื่อว่าหัวหน้าวิชาการ เขาก็จะมาเตือนของเราตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ เราจะมาเรียนรู้กันต่อในส่วนของแชท ในส่วนของแชทครับ เราสามารถพูดคุย สามารถประชุมนะครับ เราสามารถคลิกแล้วทำการเลือกสมาชิกใน Contacts นะครับ ว่าเรามีสมาชิกที่เราทำการตั้งค่าไว้มีใครบ้าง เราสามารถคลิกนะครับ เลือกเข้าไปสนทนานะครับ อย่างเช่น สังเกตได้ว่าสมาชิกจะทำการออนไลน์นะครับ หรือยังออนไลน์แต่สถานะยังไม่ว่างนะครับ เราก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ หรือบางคนออฟไลน์ไปนะครับ ให้ดูจากสถานะเป็นหลักนะครับนะครับ มีคนตอบเข้ามาแล้ว เขาก็ทำการส่งเห็นไหมฮะ ส่งไฟล์งานเข้ามานะครับ และไฟล์งานตรงนี้จะเข้าไปอยู่ในไฟล์ที่ทำการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราส่งข้อความกลับไปแล้ว และสามารถตรวจสอบดูได้ว่า สถานะของข้อความถูกอ่านแล้วหรือยัง โดยการดูที่รูปดวงตาตรงนี้ครับ และในส่วนต่อไปครับ ในส่วนของไอคอนที่ชื่อว่าทีมตรงนี้จะเห็นได้ว่าจะมีลักษณะเป็นรูปบุคคลทั้งหมด สาม คนนะครับ เป็นไอคอนนะฮะ ก็คือการจัดการสมาชิกหรือกลุ่มภายในทีมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Microsoft Teams ตรงนี้สามารถจัดการได้ทั้งหมด สอง รูปแบบ คือ หนึ่ง รูปแบบภายในองค์กร หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเราสามารถจัดเก็บเอกสาร สามารถจัดส่งไฟล์งาน สามารถพูดคุย สามารถนัด meeting กันได้ภายในองค์กรนะครับ และรูปแบบที่สอง คือการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนผ่าน Microsoft Teams ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นที่นิยมณปัจจุบันนะครับ เพราะสามารถให้งาน สั่งงาน ตัดเกรด หรือสามารถดูคะแนน สามารถพูดคุยกับนักศึกษา และสามารถไลฟ์สดนะครับ สอนกันได้เลยนะครับ กับ Microsoft Teams นะครับ นี่คือกลุ่มนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ และไอคอนต่อไปครับคือการจัดการ assignment assignment คือการจัดการคะแนน การกำหนดคะแนน หรือกิจกรรมภายในการเรียนการสอนนั่นเองครับ และไอคอนต่อไปไอคอน Calendar Calendar คือปฏิทินครับที่มีไว้สำหรับการนัดหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายในเรื่องของการประชุม หรือการนัดหมายในเรื่องของการจัดทำกิจกรรม เราสามารถเลือกวันที่อย่างเช่น วันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบ นาฬิกาแล้วก็คลิกเข้าไป และเราก็ทำการนะฮะใส่หัวข้อที่เราจะทำการประชุม อย่างเช่นเราจะทำประชุมปิดภาคเรียน ประชุมกับใครบ้างนะครับ ด้านล่างนี้เราสามารถคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับอ่าธิดารัตน์ชื่ออาจารย์นะครับ ปวีนานะครับ สุริยาอ่ะนะครับ เราจะสามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็กำหนดนะครับเวลานะครับ แล้วนะครับจะมีในส่วนของ Channel อะไรต่างๆนานามี detail นะครับที่ไหนนะครับ สี่สี่ศูนย์สอง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะใส่นะครับรายละเอียดนะครับ โดยการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน และก็กด save ทีนี้เนี่ยนัดหมายการประชุมของเรานะครับ ก็จะทำการเซฟไว้ที่ปฏิทินของเรานะครับ Calendar นะครับ เมื่อเวลาเราจะต้องการที่จะประชุมด่วนนะครับ เราก็สามารถคลิกที่ Meet Now นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเรากดที่ Meet Now นะครับ เราก็จะต้องทำการตั้งหัวข้อการประชุม อย่างเช่น ประชุมด่วนหยุดงานอ่านะครับ แล้วเรากด Join นะครับ มันจะถามนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมนะครับที่ติดตั้งอยู่บน พี ซี หรือบนโน้ตบุ๊กนะครับ มันก็จะทำการถามให้กด Allow ไปครับ ยอมรับนะครับ แล้วเราจะเชิญใครเข้ามาบ้างนะครับ อย่างเช่น เชิญอาจารย์ธิดารัตน์นะครับอ่าเชิญอาจารย์ปวีนานะครับ เชิญอาจารย์สุริยานะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่ออาจารย์เขานะครับถูกเชิญจะขึ้น status ด้านหลังว่า calling อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่อยากจะให้นะครับในส่วนของการ present นะครับ PowerPoint เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่ Share นะครับ คลิกเข้าไปที่ Share นะครับ เราก็จะสามารถนะครับใส่ PowerPoint นะครับที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อที่จะโชว์ให้กับคนที่ร่วมประชุมนะครับ เข้ามาได้อย่างเช่นครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการหยุดงานกับวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะครับ เราก็ใส่ PowerPoint ลงไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ อยากจะให้กล้องคนไหนขึ้นมาโชว์ ก็สามารถหยิบกล้องตัวนั้นขึ้นมาโชว์ได้นะครับ อ่าขออนุญาตวางสายครับ ต่อมาครับในส่วนของการ call ครับไอคอน call ไอคอน call ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรกับไอคอนที่ชื่อว่าแชทนะครับ การ call เนี่ยจะสะดวกที่ว่าเราสามารถสร้างกลุ่มขึ้นมาได้นะครับ เราสามารถสร้างกลุ่มขึ้นมาได้ อย่างเช่น อาจารย์ต้องการที่จะสร้างกลุ่มตามแผนกต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับผู้บริหารมีใครบ้างนะครับ เราก็สามารถกดนะครับที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ add นะครับ อย่างเช่นนะครับผอ.นะครับ อาจารย์วรลักษณ์นะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกกด add นะฮะ กด add contact ครับในส่วนของ call ตรงนี้เราสามารถดู status ได้ว่าใครที่ทำการติดตั้งแอปพลิเคชันตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือหรือใน พี ซี นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ รูปนาฬิกาที่แปลว่า away เนี่ยแสดงว่าเขายังไม่ได้อยู่ในหน้าจอนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ขึ้น status นะครับว่าออนไลน์นะครับ เช่นกันครับ ก็จะขึ้นสีเขียวในลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าเขาอยู่ที่หน้าจอนะครับและสุดท้ายครับไอคอนที่ชื่อว่าไฟล์ไอคอนที่ชื่อว่าไฟล์นี้นะครับจะมีไว้สำหรับนะครับดูในส่วนของงานที่ถูกส่งเข้ามานะครับไฟล์ที่ถูกส่งเข้ามานะครับใน Microsoft Teams ของเรานะครับตรงนี้นะครับและ Microsoft Teams ของเรานะครับยังสามารถเพิ่มแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับอย่างเช่น Stream นะครับอย่างเช่น Planner ได้อีกด้วยนะครับการตั้งค่าโปรไฟล์เราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้นะครับจากตัวรูปถ่ายของเราหรือใครที่ยังไม่ได้ใส่รูปถ่ายนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปที่ Change Picture นะครับหรือเราอยากจะเปลี่ยน status หรือสถานะนะครับก็สามารถคลิกเลือกได้นะครับอย่างเช่นเมื่อเราอยู่ที่หน้าจอนะครับมันจะทำการทำให้อัตโนมัติเลยก็คือตั้งอัต status ให้อัตโนมัติเลยก็คือตัวนี้ฮะสีเขียวๆตรงนี้คือเรายังสามารถใช้งานได้หรือออนไลน์อยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ขึ้น Away นะครับแสดงว่าเราติดตั้งโปรแกรมก็จริงนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอยังไม่ได้ใช้งานตัวโปรแกรมนะครับตรงนี้ก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับและนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับกับ Microsoft Teams บน พี ซี ครับ